นักศึกษาประท้วง ความทรงจำวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน สร้างความไม่พอใจให้กับชาวมุสลิม นักศึกษาอเมริกันสมัยนี้ช่างรู้สึกไม่พอใจได้อย่างง่ายดาย มหาวิทยาลัยมินนิโซตาได้มีมติที่จะให้เกียรติกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเหตุการณ์วินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายนทุกปี ซึ่งได้ถูกปฏิเสธโดยระบบสภานักเรียน เพราะเกรงว่าอาจส่งผลให้เกิดความไม่พอใจจากชาวมุสลิม และเผยแพร่ความรู้สึกหวาดกลัวชาวมุสลิม นายทีโอ มินอน ตัวแทนสมาคมนักเรียนของมหาวิทยาลัยได้นำเสนอให้สถาบันจัดตั้งช่วงเวลาไว้อาลัยกับเหตุการณ์วินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งในกลุ่มนักศึกษา นายเดวิด อัลกาดิ ตัวแทนสมาคมและผู้อำนวยการฝ่ายความหลากหลายของสัญชาติ รู้สึกว่าความละเอียดอ่อนของปัญหาอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนบางกลุ่มในมหาวิทยาลัย อัลกาดีกล่าวว่าความรู้สึกหวาดกลัวชาวมุสลิมและการเหยียดสีผิวยังคงอยู่ในจิตใต้สำนึกของคน ซึ่งตัวแทนนักเรียนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับเขา ส่งผลให้มติการโหวตอยู่ที่ สามสิบหก ต่อ ยี่สิบสาม เสียง แต่นายเอริก เคลเลอร์ ประธาน ยู เอ็ม เอ็น กลับอนุมัติให้จัดตั้งช่วงเวลาของความเงียบเพื่อไว้อาลัยเหตุการณ์วินาศกรรมดังกล่าว ทั้งระบุว่าการให้เกียรติกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน และการแสดงความเคารพต่อสิทธิของชาวมุสลิมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันจากความรู้สึกรีบเร่งที่จะสร้างความรู้สึกปลอดภัยในเขตรั้วมหาวิทยาลัย ทำให้นักศึกษาสมัยนี้ดูเหมือนจะเข้าใจผิดคิดว่าการวิจารณ์โดยอิสระ หมายถึงการมีเสรีภาพที่จะไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ทั้งที่ในความเป็นจริงการวิจารณ์โดยอิสระมีความหมายว่าคุณควรจะรับฟังทุกอย่าง แม้แต่สิ่งที่คุณไม่อยากฟัง อย่างเช่นความคิดเห็นที่ต่างกัน